สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมังกรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาความรักของคุณนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ วันนี้ก็จะมาคอนเทนต์ความรักกันนะคะ คนโสด สถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ก็นีน่าให้คำนิยามไปก็คือ 1 คือคนที่จดทะเบียนสมรสด้วยกันแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ มีลูกด้วยกันนะคะ หรือว่าอาจจะแบบมีพิธีงานแต่งร่วมกันนั่นเองนะคะ เรียกว่าคนมีคู่นะ อ่ะโอเค ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการอ่านดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่เจาะจงดวงของใครนะคะ เพราะฉะนั้นก็โปรดฟังแบบมีสตินะคะ ขอแนะนำตัวเองนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ ninatarot.online.com ได้เลยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงกับนีน่านะคะ แบบส่วนตัวก็คือ @ninatarot มาได้เช่นเดิมนะจ๊ะ ก็ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ เกี่ยวกับเรื่องของ ความรักนะคะ เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ ก็วันที่ อะไรอะ14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะ ใกล้มาถึงแล้วเนาะอ่ะโอเค ใครที่กำลังมีความรักก็ขอให้สมหวังกันทุกคู่นะคะ อ่ะมาดูกันนะคะ พลังงานความรักของคนโสด ยังไม่ถึงเข้าเรื่องของคนโสดเนาะนี่น่าลืมไป พลังงานความรักของโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่นะคะ วันนี้คุณได้คำว่า energy energy คือพลังงาน พลังงานอาจจะแบบพลังงานบวก พลังงานดีก็ได้นะคะ จะมีข่าวดีของสำหรับบางคู่บางคนก็ได้เช่นกันเนาะ มาดูราศี มีราศีใดบ้างนะคะ ที่จะมีบทบาทในชีวิตเรื่องราวของคุณนะคะ ก็จะมี หนึ่งก็คือ ราศีมังกร ราศีมังกรนะคะ เมถุน กรกฎนะคะ แล้วก็ ตุลนะคะ มังกร เมถุน กรกฎ ตุลนะคะ มาดูวันเกิดของคุณหรือของเขาก็ได้นะคะ คือเกิดตรงกับวันพุธ พฤหัส ศุกร์ แล้วก็อาทิตย์นะคะ อ่ะ มาดูที่ วันที่กันบ้างนะคะ เกิดตรงกับวันที่ไหนบ้างนะคะ เกิดตรงกับวันที่ 3 วันที่ 6 วันที่ 8 นะคะ 17 19 25 28 วันเกิดของคุณหรือของเขาก็ได้นะ อ่ะ มาดูกันต่อ เดือนนี้จะเป็นแบบไหนยังไง อ่ะ มาดูกันนะคะ อันนี้คือราศีเนาะ โอเค มาดู นี่คือพลังงาน energy ของคุณนะคะ มาดู คนโสดกันบ้าง คนโสดนะ ก็คือในช่วงนี้ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ในเดือนนี้ แน่นอนว่าคนโสดก็ยังอยู่ในสถานะโสดเหมือนเดิมแต่ มีคนให้คุยอยู่ มีคนให้คุณได้คุยได้คิดถึงอย่างแน่นอนมีคนที่อยากจะทำให้แบบคุณ รู้สึกดี แต่นี่น่ารู้สึกว่าโสดก็ยังคงเป็นโสดเหมือนเดิมนะ ต่อให้มีคนคุยอยู่เพียงแค่มันไม่ชัดเจน ที่ผ่านมาคุณมีคนให้คุณ ได้รู้สึก คิดถึงมีคนให้ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบว่า สบายใจสบายอกสบายใจได้มีคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ อารมณ์อ่อนไหวได้ง่าย นะคะมีที่ผ่านมามีแต่เดือนนี้คุณเองก็มีให้คุยแต่คุณยังไม่เลิกใครหรอกนะคะยังไม่คิดที่จะตกลงปรงใจที่จะคุยกับใครหรืออยากจะคบกับใครแบบจริงจัง นะคะแต่ก็มีให้คุยอย่างแน่นอน <laughs> แล้วคนคนนี้เป็นใครเคยน่ารู้สึกว่าชัดเจนมากนะคะเป็นคนที่ดูอารมณ์ร้อนมากๆนะคะเป็นคนที่ใจกล้า มากๆมันเป็นเรื่องที่คุณต้องใช้ความกล้าหาญด้วยแล้วก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ เหมือนเป็นคนที่ชอบลุยอะชอบลุยใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงจังกับทุกเรื่องด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์เนี่ยคือ ชอบทำอะไรคือต้องทำให้มันสำเร็จ อยากได้อะไรคือฉันต้องได้อันเนี้ยคือตัวตนของเขานะคะเป็นคนที่จริงจังเป็นคนที่มีความหนักแน่นในการใช้ชีวิตมากๆนะคะ ขอดูลักษณะของเขาหน่อยคนที่คุณทำให้คุณเนี่ยคิดถึงเขาได้เนี่ย หน้าตาของเขาดีไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ตามนะคะเขาจะเป็นคนที่แบบจมูกโด่งตัวเล็กๆนี่แหละนะคะจมูกโด่งตัวเล็กๆแล้วก็ เป็นคนที่ ตัวเล็กก็คือมาตรฐานหญิงไทยชายไทยนี่แหละนะคะ แล้วก็ดูอวบเนาะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ผมสั้นผู้หญิงผมสั้นผิวขาวนะคะผิวขาวๆแล้วก็ ตาเล็กๆตาเล็กๆเป็นคนที่ยิ้มค่อนข้างยาก <laughs> เป็นคนที่ยิ้มยากนิดนึงนะคนเนี้ยคนที่คุณกำลังรู้สึกนึกถึงหรือคิดถึงเขา แล้วประเด็นต่อไปก็คือว่าเดือนนี้เป็นยังไง เดือนนี้ก็มีให้คุยแต่ว่าคุณ ได้แค่คุยแหละ เขายังไม่ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณหรอกแล้วก็เป็นเดือนที่แบบว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณนะค่อนข้างโฟกัสมากคือเรื่องของการทำงาน โฟกัสอย่างเดียวคือเรื่องงานไม่ค่อยคิดอะไรไม่ค่อยนึกถึงอะไรหรอกคิดอย่างเดียวคือเรื่องงานถ้าถามว่าคุยกับเขาได้ไหมคุยได้เวลามี เวลาแบบ เขาเรียกว่าไงเวลามีปัญหาอยากจะคุยกับเขาก็คือคุยได้ติดต่อสื่อสารกันได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็นี่รู้สึกว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่แบบระยะทางไกลด้วย เหมือนเป็นคนระยะทางไกลเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ มีอย่างอื่นอีกไหมเขาเองก็รู้สึกดีกับคุณนะ เขาเองก็รู้สึกดีกับคุณ รู้สึกว่าเวลาคุยกับคุณแล้วเขาก็สบายใจมีความสุขดีนะคะ มีความสุขดี แต่ว่ามันจะเป็นเดือนที่เขายังไม่ค่อยเปิดเผย ยังไม่ค่อยเปิดเผยความในใจ ความชัดเจนมาก คือทำให้รู้อยู่แหละว่าชอบ รู้สึกดี แต่ว่า อย่าพึ่ง เอาแบบชัดเจน ยังไม่ถึงขั้นที่แบบ เขาเรียกว่านะ แบบต้องมาเป็นแฟนกันจริงๆจังๆอะไรประมาณเนี้ย แค่รู้สึกดี ต่างฝ่ายต่างรู้สึกดี ไม่มีอะไรในกอไผ่อะไรประมาณนั้นนะคะ มาดูกันซิว่า เขาคนนี้ที่คุณกำลังคิดถึงอยู่หรือคุยอยู่ด้วยประมาณเนี้ย เขาคิดดีหวังดีกับคุณไหมนะคะ แต่เขาจะดูนิ่งๆนะในช่วงนี้ เหมือนเขามีเรื่องให้เครียด คิดดีไหมเนี่ยรู้สึกว่า ก็คิดดี คิดดีอยู่แต่ว่า มันไม่เชิงว่าคิดร้าย คิดดีแต่ว่า มันแปลกตรงที่คุณจะต้องเป็นฝ่ายตามเขาตลอดเวลา เขามักจะเดินล้ำหน้าคุณไปก้าวหนึ่ง แต่คุณจะเป็นฝ่ายที่เดินตามเขาอยู่ประมาณนี้ค่ะ นะคะ ยังไม่ให้ความชัดเจนอะไรมากนะ ในเดือนนี้นะ เขาจะคุยกับคุณไหม มีประโยคอะไรที่แบบจะคุยกับคุณไหมนะคะ มีไหม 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 มี หนึ่งเลยนี่น่ารู้สึกว่า เขาเป็นคนทางไกล เช่น คนละจังหวัดกับคุณ สอง อาจจะเป็นต่างถิ่นต่างแดน เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เขาจะเข้าหาคุณ เข้ามาคุยกับคุณ อาจจะมีการพูดคุยกัน บางคนจะบอกว่า เอ๊ะ แบบ มีการนัดหมายกัน ในเรื่องของการแบบมาเจอหน้ากัน มาเจอหน้ากัน อย่างเช่นไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชวนไปเที่ยวอะไรเงี้ย พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี อยู่ มี แต่คุณเองน่ะ ดูเหมือนจะ ปฏิเสธ ในการเจอกับเขาอะ เดือนนี้ เพราะอะไร เหมือนคุณจะปฏิเสธ เพราะอะไรนะคะ เพราะบางทีคุณอาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างอยู่ อย่างเช่น เรื่องงาน เรื่องเงิน ปัญหาการงานการเงินของคุณ มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่สำคัญอย่างเช่นว่า เฮ้ย เดือนนี้เขากับคุณนัดเจอกัน ไปที่บ้าน ไปเจอคุณพ่อ ไปเจอคุณแม่ อย่างเงี้ยค่ะ เจอพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พาไปเที่ยว พาไปสังสรรค์ ไปปาร์ตี้ แต่ว่าคุณอาจจะต้องปฏิเสธ เพราะคุณมีบางอย่างที่คุณต้องทำอยู่ประมาณนี้ค่ะ อาจจะแบบปฏิเสธเข้าไปนะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เป็นอารมณ์ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันซิว่าเขาอยากจะมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณด้วยไหม เพราะรู้สึกว่าเขาเองอยากจะชวนคุณนะ เขารู้สึกดีกับคุณนี่เนาะ แล้วก็ คือเนี่ยรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองค่อนข้างดีมาก แต่คนนี้เผื่อใจไว้หน่อยแล้วกัน คือน่ารู้สึกว่า ไม่รู้ว่าคุณหรือเขาที่เป็นฝ่ายที่แบบ คิดไปก่อนอะ <laughs> คิดไปแล้วแต่บางครั้งก็คือว่า มันจะออกอารมณ์มาแนวเหมือนแบบ มันมี first kiss ด้วยแล้วก็มีกระดาษทิชชู่ มันเป็นอารมณ์ที่น่าบอกไปเมื่อกี้คือ ลักษณะเหมือนหนึ่งคือเดือนนี้ยังไงคุณก็ยังเป็นโสด สองเขาอ่ะ จะเข้ามาคุยกับคุณ ชวนคุณไปบ้านไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ ไปเจอหน้าคุณพ่อเจอหน้า พ่อแม่เขาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ประเด็นที่3ก็คือคุณปฏิเสธที่จะไม่ไป คุณที่จะไม่ไปไม่ทำให้มีผ้ามีภาชนะมีกล่องกระดาษทิชชู่เหมือนกับว่าเขารู้สึกเสียใจรู้สึกเสียดายที่คุณไม่ไป แต่มันก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่ารักอยู่นะคิดถึงอยู่นะอยากไปแต่ว่ามันไปไม่ได้ไงอะไรประมาณติดภารกิจอะไรประมาณเนี้ย แต่เขารู้สึกดีคุณมากนะ รู้สึกดีแต่ไม่พูด รู้สึกดีแต่ไม่พูดไม่แสดงออกอะไรประมาณเนี้ย <laughs> รู้สึกดี เหมือนจะตัวตนค่อนข้างสูงถามว่าเก๊กไหมก็ไม่ถึงขั้นว่าเก๊กหรอกแต่ว่า เหมือนเขายังอย่างตัวเองไงก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าอะไรวะ มีคนให้คุยหรือเปล่าวะเนี่ยขอดูหน่อยสิ ทำไมรู้สึกดีแต่ไม่แสดงออก เหมือนกักกักคุณเอาไว้อะเนาะ เขามีใครแอบคุยกับใครไหม มีไหม ก็มีให้คุยอยู่ น่าจะมีตัวเลือกให้เขามาคุยอยู่ เพียงแค่ว่าคุณน่ะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาด้วย คุณน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาเขาน่าจะมีคนให้คุยอยู่ประมาณสัก 2-3 คนขึ้นไป แล้วเขาเองก็ไม่อยากจะเสียคุณหรอกนะ เพราะคุณคือหนึ่งในของเขาหนึ่งในตัวเลือกของเขานั่นเองนะคะที่เขาอยากจะแบบอยากคุยด้วยอยากจะแบบสานความสัมพันธ์ด้วยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณแล้วแหละนะคะคนโสดว่า เดี๋ยวจะคบกับคนนี้ต่อไหมคบต่อได้แต่ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างใช้ชีวิตอิสระค่อนข้างโสดสูงพอสมควร เพราะคุณปฏิเสธเขาไปแต่เริ่มแรกแล้วตั้งแต่เขาชวนแล้วแหละ นะ จะเป็นประมาณนั้นนะคะขอคำแนะนำ การใช้ชีวิตความรักกันหน่อยสิ คุณเดือนนี้ แอบสถานที่ท่องเที่ยวแสดงว่าเขาอยากจะชวนคุณไปเที่ยว อยากจะชวนคุณไปเที่ยวนะแล้วก็ มันติดอยู่ที่อารมณ์นี่แหละ <laughs> ไม่รู้ว่าอารมณ์ของใครนะ ติดที่อารมณ์ค้างอะไรอย่างเงี้ย การรักษาใจที่บริสุทธิ์ของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้ใช่ ก็คือรอ ไม่ต้องปฏิเสธก็ได้ ที่จะไปกับเขา แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ เพราะเขาเองก็มีตัวเลือกเยอะ และเขาก็ให้เราเป็นตัวเลือกหนึ่งในนั้นด้วย คุณก็ได้เพียงแค่แบบรอให้เขาชัดเจนมามากกว่านี้หน่อยแล้วกันนะคะ ค่อยตกลงปรงใจนะ ในเดือนนี้นะคะนี่ให้คำแนะนำประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อคนที่สถานะไม่ชัดเจน คนที่สถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูกันหน่อย ขอหยิบแป๊บหนึ่ง คนที่สถานะไม่ชัดเจนในเดือนนี้จะมีความชัดเจนกับคนที่คุยอยู่ไหม คือน่ารู้สึกว่าคนที่ คุณคุยด้วย มันอารมณ์มันแปลกมากเลยเนาะหนึ่งน่าจะเป็นคน ที่อยู่ไกลกันต่างถิ่นต่างแดน ต่างเชื้อชาติต่างศาสนาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อยู่ไกลกันอยู่คนละขั้วโลกก็ได้บางคนนะคะ อาจจะเป็นประมาณนั้นก็ได้ แล้วในเดือนนี้ สถานะไม่ชัดเจนมังกร มันเป็นเดือนที่คุณจะต้องใช้สติ จะต้องใช้สติค่อนข้างที่จะเยอะ กับการคบกับคนคนนี้ เพราะว่าอะไร คนคนนี้เขาเป็นคนที่อารมณ์ร้อน เจ้าชู้ แล้วก็เขาไม่น่าจะมีแค่คุณคนเดียว เขาน่าจะมีตัวเลือกอีกเยอะในชีวิตของเขา มีความสัมพันธ์แบบลับๆที่ ไม่เปิดเผย แอบซ่อนเอาไว้โดยที่ คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ เพราะเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่มีสังคม มีเพื่อนฝูงเยอะ มีปาร์ตี้อยู่บ่อยๆนะคะ มันเลยทำให้การที่คุณกับเขาที่จะคบกันเนี่ย มันก็เป็นไปได้ยาก มันก็เป็นไปได้ยาก แต่ถามว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ก็มีโอกาส คุยกันได้ คบกันได้ คบกันได้นะคะ แต่ว่าต้องดูดีๆก่อนคนนี้นะคะ ดูดีๆก่อน ต่อให้คุณรู้สึกดี รู้สึกถูกใจกับคนคนนี้มากแค่ไหนก็ตาม คุณก็ต้องเผื่อใจเอาไว้ เพราะว่าคนที่คุณคุยด้วยเขา มีตัวเลือกเยอะ แล้วก็เขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับแค่คุณคนเดียวหรอก ตอนนี้นี่น่าเห็นเป็นภาพประมาณนั้นนะคะ เห็นภาพเป็นประมาณนั้น เพราะฉะนั้นคือต้องเผื่อใจเอาไว้นะคะ แล้วเดือนนี้ ถ้าถามถึงความชัดเจน เขาจะชัดเจนกับคุณไหมในเรื่องของการคบหากันเป็นแฟนนะคะ เขายังไม่พูดอะไรทั้งสิ้นหรอกตอนนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ ย้ำอีกเลยก็คือเจ้าชู้ มีตัวเลือกเยอะ เขาไม่อยากผูกมัดกับใคร ยังอยากเป็นอิสระไม่ผูกมัดกับใครอย่างแน่นอน แต่ถามว่ารักสนุกไหมรักสนุก คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างรักสนุกด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังดีๆ เดือนนี้เขายังไม่พูด แต่เขาจะแบบเป็นอารมณ์แบบ เชิงแบบกักเอาไว้ แต่ก็ไม่ยอมปล่อยคุณไปให้ใครเด็ดขาด เป็นอารมณ์แบบหมาห่วงก้าง เพราะฉะนั้นก็ ต้องคิดดีๆกับคนคนนี้ คือถามว่าคุณอยู่กับเขาแล้วคุณเหนื่อยใจไหม คุณก็เหนื่อยใจอยู่ เหนื่อยใจเวลาพูดกับเขาคุยกับเขา เหนื่อยใจอย่างแน่นอนนะคะ ยังไม่มีความชัดเจนนะ ยังไม่มีความชัดเจนแล้วก็อะไรอีก ต้องระมัดระวังคนคนนี้มากน้อยแค่ไหน 8 ดาบ ต้องระมัดระวังคนนี้มากน้อยแค่ไหนนะ คนคนนี้เหรอ 8 ดาบแล้วก็เด็กถือดาบเลยเหรอ แหม ความคิดคำพูดหรือการกระทำคนคนนี้คุณต้องระวัง เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความฉลาด แพรวพราว มีค่อนข้างมีเล่ห์เหลี่ยมนิดนึง และเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองด้วย อยากได้อะไรคือฉันต้องได้ และเขาเป็นคนที่บางครั้งเขาก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกค่อนข้างเก่ง ไม่ค่อยแสดงออก พูดน้อยต่อยหนัก บางทีก็ลงมือทำเลยนะคะ แต่บางครั้งบทจะพูดคือพูดเยอะมาก แล้วก็พูดนี่คือแบบเรียกได้ว่าไม่ค่อยเข้าหูใครด้วย เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังในจุดนี้ของเขา นะคะ ถ้าคิดอยากจะคบ ก็คือคบได้ แต่ว่า ต้องทำใจนิดนึง ถ้าคุณยอมรับในความเป็นพฤติกรรมของเขาได้ แต่ถ้าหากคุณรับไม่ได้ ก็คือถอยออกมาได้เลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ขอดูหน่อยซิว่า เขาจะมีอะไรมาแบบเซอร์ไพรส์คุณไหม เดี๋ยวนะ เขาจะมีอะไรแบบมาเซอร์ไพรส์คุณไหมนะคะ ในเดือนนี้ เหมือนเขากลัว กลัวการเป็นโสด <laughs> กลัวการเป็นโสดไหมไม่ใช่ เขากลัวว่าเขาจะไม่ได้รับความรัก เขาก็เลยพยายามโหยหาความรัก ความรัก เขาพยายามโหยหาความรักจริงๆนะคะ แล้วก็บางทีวันวาเลนไทน์เขาอาจจะนัดคุณไปออกเดทก็ได้นะ เนี่ย ใช่เลย ดูดีนะคนนี้แต่งตัวดีมาก perfect นะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะ คนนี้เนาะ ยังไงเขาก็คง ไม่ปล่อยคุณ ไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือไปจากชีวิตของเขาแน่นอนหรอก เขาเอาคุณออกจากชีวิตของเขาไม่ได้ เขาจะชวนคุณไปออกเที่ยวนัดเดท อย่างแน่นอนนะคะ มาดูคำแนะนำการใช้ชีวิตความรักกันหน่อย กับคนนี้ คือยังไงเอ่ย ความชัดเจน คำแรกเลย ความชัดเจน ใจสะอาดบริสุทธิ์ไหม ที่จะคบกับคนคนนี้ อยากไปด้วยกันต่อแบบนานๆ อารมณ์ คบกับคนคนนี้ ห้ามมีอารมณ์ <laughs> อารมณ์อะไร อารมณ์ความหลงไหล อารมณ์ความคลั่งไคล้คนคนนี้ เพราะคนนี้เขาเป็นคนที่ เสน่ห์ค่อนข้างจะเยอะมาก เขาอยู่ในวัยที่แบบเจริญพันธุ์ได้นะ <laughs> วัยเจริญพันธุ์ โอ้ยอะไร คือบางคู่ ยับยั้งความรู้สึกของตัวเองให้ได้ ยับยั้งความรู้สึกของตัวเองให้ได้ แล้วก็สอง เข้าใจว่ายังไงเดือนกุมภาพันธ์มันก็จะเป็นเดือนที่ ถ้ามันจะต้องมีจุดที่เขาต้องการตัวคุณมากจริงๆนะพยายาม ป้องกันตัวเองดีๆ ป้องกันตัวเองดีๆนะให้น่าแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะ พอเรื่องนี้รู้สึกว่าเขาดูเหมือนจะหื่นกาม แล้วก็ อยากได้ตัวคุณมากอะ ต้องการตัวคุณมากในวันนั้นแหละนะคะ ก็นะ นี่น่าเองก็พูดไปก็รู้สึกแบบยิ้มยิ้มไป หน้าแดง พอมันเหมือนจะมีฉากมีอารมณ์ที่ โอ๊ย อะไรก็ไม่รู้ เนาะ อารมณ์ร้อน อารมณ์ร้อนนิดนึง ก็ให้ระวังนิดนึงนะ มันเป็นจังหวะที่เขาดูเหมือนจะ นั่นแหละนะคะ <laughs> ไม่พูดเยอะดีกว่า โอเค เดี๋ยว 18 บวกจะมาฟังนะ ประมาณนั้น เตือนไปก่อนแล้วกัน โอเค อ่ะ เรามาดูกันต่อคนที่มีคู่กันบ้าง คนมีคู่เป็นยังไงบ้าง นะคะ ความรักของคนมีคู่ ความรักของคนมีคู่เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะคะ อ่ะ มาดูกัน ขอดูใบที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูทีละใบ ความรักของคนมีคู่ คู่สามีภรรยา คู่สามีภรรยาของคุณนะคะ ในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง มันเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าเหนื่อยมาก ต้องใช้ความอดทนกับคนคนนี้มากๆ มากๆเลย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เหมือนคุณจะไปเจอคู่แข่งเก่งๆ ในเรื่องราวของความรัก เหนื่อยจนแบบปากสั่น ปากสั่นเลยแหละ ตอนนี้นี่น่ารู้สึกว่าแบบคุณใช้ความอดทนกับการใช้ชีวิตคู่มาก ด้วยความที่บางทีคู่ของคุณคนนี้เขาเป็นคนที่ปากจัดปากร้ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ แต่เขาเป็นคนเก่งนะ เขาเป็นคนที่บริหารการเงินเก่งมาก เขาทำงานเก่งมาก หาเงินเก่งมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีหน้าที่ฐานะความมั่นคงในเรื่องของการทำงานค่อนข้างสูงสูงมากนะคะ คู่ของคุณ แต่ทำไมคุณดูเหนื่อยเหนื่อยจังเลย เหนื่อยเพราะอะไร เหนื่อยเพราะอะไร อ่ะ มาดูกันหน่อยสิ คุณเหนื่อยเพราะเหตุใดนะคะ ทำไมดู เหนื่อยจัง เรื่องที่คุณเหนื่อย เรื่องที่คุณเหนื่อย เหนื่อย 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 อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาของครอบครัว อย่างเช่นเรื่องของการเงิน เป็นปัญหาเรื่องของการเงินของสามีไหม ภรรยาไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ น่าจะเป็นปัญหากันเรื่องของการเงิน การพูดคุยกัน มีบ้างที่อาจจะไม่ถึงขั้นแบบทะเลาะกันหรอก แค่ว่ามีปากมีเสียงนิดๆหน่อยๆเงี้ย พอหอมปากหอมคอนิดนึงอ่ะ เป็นเรื่องเงินซะส่วนใหญ่ แต่ให้ระวังด้วยนะ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ความรักชีวิตคู่ของคุณ นี่น่ารู้สึกว่าคู่ของคุณเขากำลัง มีเรื่องราวแบบแปลกๆเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องราวแปลกๆในที่นี้อาจจะหมายถึงหนึ่งเรื่องของคำว่า คุณไสยมนต์ดำเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ เรื่องของคุณไสยมนต์ดำเข้ามาเกี่ยวข้องให้ระวังด้วย แล้วคุณไสยเข้ามาเกี่ยวข้องในที่นี้คือเป็นเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ บางทีอาจจะไปขัดผลประโยชน์ใครในเรื่องของการเงิน เขาก็เลยเล่นสกปรกกับเราแบบนี้ค่ะ ก็ให้ระวังด้วยเช่นกันนะคะ มีปัญหาเรื่องของบุคคลที่3อย่างเช่นมีชู้มีกิ๊กมีกั๊กไหมอ่ะมาดูหน่อยสิ The Fool มีไหม The Fool 3ไม้เท้า เรื่องของมือที่3ไม่มีนะ ไม่เห็น ไม่มี เขาน่าจะแบบ โฟกัสเรื่องของการทำงานซะเยอะซะส่วนใหญ่ไม่มีนะคะ เรื่องของบุคคลที่3เดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้พูดคุยกันอะไรไหม สื่อสารอะไรกันไหมนะคะ พูดคุยกันเรื่องสำคัญสำคัญไหมเดือนนี้ มีการพูดคุยกันในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการทำงานซะส่วนใหญ่นะคะ ซะส่วนใหญ่เลย แล้วก็เรื่องของบริวาร เพราะว่าเดือนนี้บริวารจะสร้างปัญหาให้คุณต้องอึดอัดใจ ทำให้คุณจะต้องเข้าไป support บริวาร ซะส่วนใหญ่ support แบบ support ยังไง เข้าไปช่วย support เขาเป็นการบริหารการเงินช่วยเขานะคะ บริหารการเงินช่วยเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ซะส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีกที่ต้องระวังชีวิตคู่ มีอะไรที่ต้องระวังอีกเดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึง มีอะไรอีกไหม ดูเหนื่อยจัง เดี๋ยวนะ แต่ส่วนใหญ่คุณกับเขาอ่ะ เหมือนจะเหนื่อยกันแค่เฉพาะเรื่องงานนะ ไม่ได้มีเรื่องของมือที่3อย่างแน่นอนนะคะ เหนื่อยเรื่องงานแล้วก็เรื่องของการเงิน มีอย่างอื่นอีกไหม ไม่มี มีแค่เงินกับงานเป็นปัญหาชีวิตคู่แค่นั้นเองนะคะ ไม่มีอะไรที่แบบหนักเลย รู้สึกว่าเป็นเดือนที่ราบรื่นมากๆนะคะ ทั้งคนโสดสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ มาดูคำแนะนำการใช้ชีวิตความรัก เอ้ยไม่ใช่ เซอร์ไพรส์ เขามีอะไรที่จะแบบมาเซอร์ไพรส์คุณไหมในเดือนนี้ ดอกกุหลาบอีกแล้ว เป็นเดือนแห่งความรัก ดูอารมณ์เร่าร้อนมากเลยนะ ความรักของคุณ เขาจะเซอร์ไพรส์คุณ ในวันวาเลนไทน์แน่เลย เขาเป็นคนที่ เหมือนเขาคิดดี พูดดี หวังดีกับคุณทุกๆเรื่อง นะคะ ไม่เคยคิดร้ายกับคุณเลย คือน่ารู้สึกว่าชีวิตคู่ค่อนข้างดีอะ ไม่เหมือนคู่อื่นๆ ไม่เหมือน ที่ทำนายไปเมื่อสักครู่ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือสถานะไม่ชัดเจน ก็คือมันยังเป็นจังหวะความรักที่เหมือนแบบขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกราฟชีวิต แต่ว่า ความรักของคู่ของคุณอะค่อนข้างดีมาก ค่อนข้างแบบมีความสุข มากๆนะคะ ค่อนข้างดูเข้าใจกันมากขึ้นนะคะคำแนะนำบอกว่ายังไงบ้าง คำแนะนำบอกว่า คุณกับเขาคือคู่ที่แบบอยู่ด้วยกันแบบยาวนานมากๆนะคะ ภาวะอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ภาวะอารมณ์ความรู้สึก การอยู่กันแบบยาวๆนะคะ แบบต่อเนื่องยาวๆนะ คุณสองคนตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะ แล้วก็คุณสองคนดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในเรื่องของความรักวุฒิภาวะความรักมากๆนะคะ แล้วก็คอยเติมเต็มความรักให้กันแบบอิ่มฟูซึ่งกันและกันตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็คือพลังงานความรักของ ทุกๆคนนะคะอ่ะโอเคอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ ขอให้อยู่ในศีลห้ากันนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ